อิมินาสกาเรนะพุทธัทงอภิปูเชยามิอิมินาสกาเรนะธรรม,มังอภิปูเชยามิอิมินาสกาเรนะสังขังอภิปูเชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธัทงภะวันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตพระคะวตาธรมโมธรมมังนัมสามิสุปฏิปันโนพระคาวโตสาวกสังคโคสังฆนามามินะโมตัสสะพระคาวโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะสัพพังอปราราทังคมัธเมพันเตอุกาสะทวาระตะเยนกาตังสัพพังอปราราทังคมัธเมพันเตอุกาสะขมามิพันเต พุทธังสรนังขจฉามีธรรมังสรนังขจฉามีสังขังสรนังขจฉามีทุติยมปิพุทธังสารนังขจฉามีทุติยมปิธรรมังสรนังขจฉามีทุติยมปิสังขังสรนังขจฉามีตติยมปิพุทธังสรนังขจฉามี ตติยมปิธรรมังสารังขจามิตติยมปิสังขังสารังขจามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยมชัชจป,ปมาทักฐานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิอิมาณิปัญจสิกขาปทาน,นิสมาธิยามิอิมาณิปัญจสิกขาปทาน,นิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิติปิโสภะควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสัรรามสาริสัต ท้าเทวมนุษย์นังพุทโธพะคะวาติสวากาโตภะคขาวตาธรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาถะปุริสปุคลาเอสาภควะโตสาวกสังโฆอาหูในโยปาหูในโยทักขินโยอันชลีการณีโย อนุตตรังปุญญาเขตตังโลกสาสตินะโมตัสสะพะคควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจ,จิตชามินาสังสิโมพรหม,มาจะมหาเทวาสัพเพยค้าปรายันติพรหม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาพาวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภะวันตุเมมิเตพาหูหาติพุทธามาหุนมโมพุทธายะ วิรทัทยโววิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิิโยพุทธะสมานีมามะพุทธะสวาหมสัมปติชามิเพงเพ่งพาพาหาหารืออ,อหังสกิโตโหมิ ขอให้ข th ้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิดอหังนิทุกโโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรอหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบามเบียดเบียนอหังอานีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตนานปริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเธินสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภัพยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นนี้เถิดอิทังเมมาตาปิตุนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมคารุปชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคารุปชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาและอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชา และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เรตรทั้งหลายขอให้เรตรทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพสัตตานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด